Home Buyers Hotdeal นะคะ วันนี้พามาดูบ้านเดี่ยวสวยๆ ในทำเลดีๆ ของแกรนด์บริทาเนียพระราม 9 กรุงเทพกรีฑาค่ะ โอ้โห ซึ่งนอกจากบ้านสวยแล้วเนี่ย โปรโมชั่นตอนนี้ดีมากด้วยนะ เพราะว่ามีส่วนลดสูงสุดถึง 1 ล้านบาท นั่นทำให้นี่บ้านเดี่ยวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้Gatwick ค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 185 ตารางเมตร ราคาลดแล้วเหลือเน็ตที่8ล้าน9แสนกับอีก 90,000 บาท แล้วก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายต่างๆ ในวันโอน โครงการเขาก็ออกให้ แล้วก็รวมถึงในบ้านเนี่ยจะติดแอร์ให้ทั้งหลังเลย สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยค่ะ สถาบันการเงินเข้ามา support นะ ดอกเบี้ยดีมาก 0.99% นานถึง 12 เดือนเลยทีเดียว แล้วคุณดูค่ะ รูปแบบการดีไซน์ facade ด้านหน้า คือเป็นบ้านเดี่ยวที่เรามองแล้วเนี่ย ได้ทั้งความหรูหราแล้วก็เรียบง่ายด้วย เป็นสไตล์ที่เรียกว่า Classic Luxury Collection นั่นเอง นอกจากความสวยแล้วนะ การอยู่อาศัยความสะดวกสบายความปลอดภัย โอ้โหหายห่วง เพราะว่า Smart Home Automation จัดไว้ให้เต็มหลังเลยค่ะ IP Camera มี Digital Door Lock มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Motion Sensor Magnetic Sensor Smoke Sensor แล้วก็รวมถึงปลั๊กไฟที่เป็น USB Outlet ด้วย แล้วก็เครื่องฟอกอากาศ Panasonic Air E พูดถึงในเรื่องเครื่องฟอกอากาศเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหม มาใหม่ล่าสุดค่ะ Origin เขาเพิ่งเริ่มต้นใส่เข้ามาที่โครงการนี้เป็นโครงการแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของระบบ Emergency Healthcare ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินทางการแพทย์นั่นเอง อยู่ที่นี่หายห่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย กดปุ่มปุ่มเดียวสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้ทันทีเลย เขาก็จะช่วยประสานงานในเรื่องของรถรับส่ง ambulance ต่างๆ ไปที่โรงพยาบาลได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว โดยสำหรับโครงการที่นี่นะคะ เขาดีลไว้เสร็จเรียบร้อยกับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านกันอ๋อเกือบลืมบอกไป Gatwick หลังนี้นะคะ ที่ดินมาตรฐานเริ่มต้นประมาณ 50 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 185 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน มาเลยค่ะ ว้าว โอ้โห น่าอยู่ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านแบบ Gatwick ของแกรนด์บริทาเนียพระราม 9 กรุงเทพกรีฑานะคะ วันนี้ Home Buyer Hotdeal พามาดูบ้านตัวอย่าง คือจะได้เห็นชัดๆว่าเวลาที่เราเข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ย การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราจะใช้sizing ขนาดไหน จะจัดวางยังไงได้บ้าง อันเนี้ยพามาให้ดูให้เห็น ภาพได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว ซึ่งบรรยากาศแรกของภายในบ้านแบบ Gatwick ก็คือความปลอดโปร่ง โล่งสบาย เพราะว่าพื้นที่ชั้นล่างเห็นไหมคะ Open Plan กว้างๆแบบนี้ทำให้เห็นว่านี่ไง ด้านหน้าสามารถทำเป็น Living วางโซฟาตัวใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้ได้ มี Armchair มีโต๊ะกลาง มี Built-in ชั้นวางทีวี ก็คือเป็นส่วนที่สมาชิกในครอบครัวพักผ่อนร่วมกันได้อย่างสบาย แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัวได้ด้วย แล้วถัดเข้ามาเห็นไหมคะ มีระยะห่างที่ไม่อึดอัด แต่ว่ามีความใกล้ชิดเชื่อมโยงกัน ในส่วนของ Dining โต๊ะอาหารนี่ 6 ที่นั่งนะคะ เหลือเฟือ แล้วก็ด้านในด้านหลังสุดก็ยังสามารถ built-in เป็นโซฟานั่งเล่นได้อีก คือการ decorate การตกแต่งเนี่ยแล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ทำให้เห็นว่าเนี่ยพื้นที่บ้านกว้างๆแบบนี้ มันทำให้การอยู่อาศัยของเราเนี่ยสะดวกสบายมากๆ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านข้างก็จะมีประตูที่เชื่อมออกไปที่สวนด้านข้าง ซึ่งเราสามารถเพิ่มเติมในส่วนของมุมนั่งเล่น outdoor ก็ได้ สบายๆที่สุดเลย โอ้โห walkway เนี่ยกว้างไม่อึดอัด แล้วก็อีกด้านหนึ่งของโต๊ะอาหารทำเป็นห้องครัวไว้ให้ค่ะ มีบานปิดแบบนี้ให้เลยนะ ก็คือเราสามารถ cooking ทำอาหารโดยที่กลิ่นควันไม่ออกมารบกวนพื้นที่ส่วนอื่นๆ มาดูพื้นที่ในห้องครัวค่ะว่ากว้างขนาดไหน สวยเลยอ่ะ งานตกแต่งถ้ามาดูแล้วชอบนะคะ นี่เราแอบก๊อปปี้แบบเขาได้เลยนะ คือ sizing ของห้องครัวเนี่ยพอดี 2-3 คนเข้ามาช่วยกัน cooking ทำอาหารได้สบายเลย มีหน้าต่างระบายอากาศ มีประตูที่เปิดไปที่ลานซักล้างหลังบ้าน คุณจะเพิ่มเติมในส่วนของเครื่องดูดควันในส่วนของพัดลมดูดอากาศก็ได้ โอ้โห สวยเลยอ่ะ สะดวกสบายจริงๆ มาดูพื้นที่อีกด้านหนึ่งของตัวบ้านค่ะ คือจะมีความเป็น private zone เพิ่มขึ้นมานิดนึง สุดทาง walkway นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้นล่าง ซึ่ง โอ้โห ทำฟังก์ชันไว้ให้ครบเลยนะ มีโซนแห้ง มีพื้นที่ shower แยกชัดเจน หน้าต่างระบายอากาศรับแสงธรรมชาติช่วยลดความอับชื้น ครบเลย แล้วก็นี่ อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนั่นเอง โอ้ดีมากค่ะ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องอเนกประสงค์สวยมากอะ คือความ multi purpose function หรือว่าความอเนกประสงค์ของห้องนี้ ก็คือแล้วแต่เจ้าของบ้านแล้วแต่ครอบครัวจะเลือกใช้งานอะไร มีผู้สูงวัยก็จัดเป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่างได้เห็นไหมคะ อยู่ใกล้ห้องน้ำสะดวกสบาย หรือเนี่ยจะเป็นมุม ห้องทำงานส่วนตัว เป็นห้องพักผ่อนส่วนตัวห้องนั่งเล่น ดูหนังฟังเพลง ได้หมดทุกอย่างเลย sizing ของห้อง ลงตัววางเตียงใหญ่ได้จัดเฟอร์นิเจอร์ ได้เต็มที่แบบนี้หน้าต่างระบายอากาศรับแสง2ด้าน คือครบหมดเลยการระบายอากาศภายในห้องนี้ flow ปลอดโปร่งมากๆ ชอบการออกแบบบันไดของบ้านนี้ค่ะ นี่ไง ชานพักเนี่ยกว้างแบบนี้เลย คือสามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็ความกว้างของบันไดเนี่ยกว้างเป็นพิเศษนะคะ1เมตร20 เซน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินขึ้นลงเนี่ยมันก็จะได้ความปลอดภัยมากขึ้น หรือว่าจะขนของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยก็มีความสะดวกมากขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนบนชั้น 2 ของ บ้าน Gatwick ในโครงการแกรนด์บริทาเนียพระราม 9 กรุงเทพกรีฑาหลังนี้นะคะ layout 1 2 3 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ โดยที่ Master Bedroom ก็คือห้องนี้นี่เองมาค่ะ โอ้โห มีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านตัวอย่างตกแต่งให้ดูแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะเห็นเลยว่าเนี่ย Master Bedroom เขากว้างมาก ก็คือได้พื้นที่แนวลึกด้วยตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้าน เพราะฉะนั้น layout แบบนี้เราจะจัดพื้นที่ใช้สอยพื้นที่ชีวิตส่วนตัวได้ง่ายมากๆ โซนด้านหน้าที่อยู่ใกล้กับระเบียง มีประตูบานเปิดขนาดใหญ่ บรรยากาศโปร่งๆโล่งๆเนี่ยก็เป็นส่วนพักผ่อนเห็นไหมคะ เตียง king size วางได้สบายเลย โต๊ะข้างสองข้าง ปลายเตียง built-in ชั้นวางทีวี ถัดเข้ามาเนี่ยพื้นที่เหลือเฟือ จะตั้งเป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวก็ได้ เป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ถัดเข้ามาด้านในก็คือพื้นที่เนี่ยลงตัวมาก คุณก็แค่ built-in ในส่วนของ walk-in closet เลือกงาน decorate งานดีไซน์ตามที่คุณชอบ จัดเข้ามาพื้นที่ได้ลงแบบเป๊ะๆเลยทีเดียวแหละ แล้วก็การใช้งานก็สะดวกด้วย เพราะว่าห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ก็อยู่ด้านนี้นั่นเอง ห้องนอนที่ 2 ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่มีความพิเศษนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นห้องที่กว้าง วางเตียงใหญ่ วางเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวได้ครบทุกอย่าง แล้วก็บรรยากาศที่ดีมากๆ เพราะว่าอยู่โซนหน้าบ้านเนี่ยเห็นไหม มีช่องเปิดรับแสงด้านหน้า แล้วก็ทางด้านโน้นนะ เป็นกระจกเข้ามุมด้วย โอ้โห สวย คือสามารถรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แล้วก็เปิดมุมมองให้เราสามารถชมพื้นที่ได้อย่างเต็มตามากขึ้นด้วย ทีนี้มาดูโซนด้านหลังของบ้านนะคะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางที่ห้องนอนที่ 2 และ 3 ใช้ร่วมกันนะ ห้องน้ำเนี่ยสวย แล้วก็รวมถึงห้องนอน คือจะบอกว่าชอบการออกแบบชอบ layout ชอบ sizing ขนาดพื้นที่ของห้องแต่ละห้องที่เขาจัดไว้ให้ คือทุกๆห้องนอนเนี่ยพื้นที่กว้าง สามารถวางเตียงใหญ่ได้ สามารถมีเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของแต่ละคนของแต่ละสมาชิกในบ้าน ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แม้แต่ห้องนอนที่ 4 ที่อยู่ชั้นล่างเห็นไหมคะ มันทำให้ ชีวิตการอยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัว หรือว่าชีวิตส่วนตัวของสมาชิกแต่ละคนเนี่ยมันมีความเต็มอิ่ม มันมีความเต็มที่ แล้วก็มีความสุขจริงๆสำหรับการอยู่บ้านหลังนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับแกรนด์บริทาเนียพระราม 9 กรุงเทพกรีฑาก็คือเรื่องของตำแหน่ง location นี่แหละค่ะ โครงการอยู่ในซอยพัฒนาชนบท 3 นะคะ โอ้โห ซอยนี้ซอยดังนะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกมาก สามารถเข้าออกได้ทั้งด้านของมอเตอร์เวย์พระราม 9 แล้วก็รวมถึงถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ด้วย ระยะห่างจากบ้านไปถนนตัดใหม่เนี่ยนะคะ ประมาณกิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง ขับรถไม่เกิน 5 นาทีเนี่ยถึงแล้ว แล้วก็ถนนตัดใหม่เส้นนี้นะ เขาว่ากันว่าเป็นเบเวอรี่ฮิลล์ของเมืองไทย นั่นก็คือเป็นย่านอยู่อาศัยชั้นดีที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบเลยทีเดียวแหละ อย่างเช่นตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือ Community Mall สวยๆ โอ้โห โรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนชั้นดีชื่อดังเลยทีเดียวแหละ แล้วก็รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมัน มีครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว หรือว่าจะใช้รถไฟฟ้าก็ได้นะคะ นี่ไง Airport Link สถานีลาดกระบังก็อยู่ไม่ไกล ด้านในของโครงการนะคะ ที่นี่เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมด 84 ยูนิต โอ้โห จำนวนไม่เยอะเลยนะ คุณจะได้ความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัว รวมถึง Facility พื้นที่ส่วนกลางค่ะ จัดไว้ให้สวยเลย ตั้งแต่ main gate นะคะ ที่ออกแบบให้มีโครงสร้างเป็นเนื้อเดียวกับตัวของ Clubhouse โอ้โห โอ้อาอลังการมากๆ ไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ ไม่ว่าจะเป็น fitness room สระว่ายน้ำระบบเกลือ หรือว่าด้านนอกก็จะมีพื้นที่สวนพักผ่อน มีสนามเด็กเล่น มีสนามกีฬากลางแจ้ง คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโครงการ วันไหนว่างๆ เบื่อๆ แต่ว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกเนี่ย มีกิจกรรมให้เลือกเยอะเลยทีเดียวค่ะ และสุดท้ายย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือส่วนลดสูงสุด 1 ล้านบาท แล้วก็บ้านแบบ Gatwick ที่พามาดูนะคะ 185 ตารางเมตร ลดไปแล้วเนี่ยเหลือเน็ตแค่ 8,900,000 กับ 90,000 บาท ได้ฟรีค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอนด้วยโครงการออกให้ แล้วก็รวมถึงติดแอร์ให้ทั้งหลัง และสินเชื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 0.99% นานถึง 12 เดือน อยากให้เข้ามาดูค่ะ ทั้งสภาพแวดล้อมของโครงการตัวคลับเฮาส์ที่สวยงาม แล้วก็แบบบ้าน Gatwick หลังนี้ 185 ตารางเมตร เขาทำออกมา layout พื้นที่ใช้สอยเนี่ยถือว่าลงตัวเลยทีเดียว และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ location โอ้โห สะดวกสบาย ใกล้ทั้งมอเตอร์เวย์พระราม 9 ใกล้ทั้งถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ อำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่นี่แกรนด์บริทาเนีย พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ